บาทหนึ่งร้อยบาทสิบเก้าเออพอเวียดนามงหนึ่งร้อยบาทเท้าคะแนนสีสว่างหนึ่งร้อยบาทเท้าเวทเมอ้วนคุณหมอสโนหนึ่งร้อยบาท
บรรยากาศตอนเที่ยงพี่น้องเอ
เท้าสอง้เมไลโยนามงสามสิบพันกีเออเท้าสามพอศรีวิไลนุ่นชมพู่สองหมื่นกีบเท้าสี่นอนางพาผู้เป็นลูกสาวหนึ่งร้อยบาทเท้าห้าเมขิงคำนุ่นสว่างหนึ่งร้อยบาท
ยสิย่อเข่าแขกคนเนาะ เออที่ตำน้ำไว้ในนี่บ่เวลาก็สิสุกมาเลยบ่
เออเท้าหกเมลบนุ่นสว่างสองหมื่นกีบเออเท้าเจ็ดพอขมอนคุณนุนามงนอสองหมื่นกีบเออเท้าแปดเมพองนุ่นสว่างสองหมื่นกีบ
ประเภท ตำบักหุ่งนี้ สิแซ่บหรือบ่แซ่บนี่เบิ่งหน้าแม่ค้าก่อน
เออเท้าเก้าเมอูหน้าบอสองหมื่นกีบสีลุงเล่นในจักหน่อยเนาะเออ
เบิ่งหน้าคนตำก่อน
สามสิบนอเมหับน้อยหน้าบอสองหมื่นกีบเออสามสิบเอ็ดเมทองสีหน้าบอสองหมื่นกีบสามสิบสองพอตุกาหน้ามงสองหมื่นกีบ
ถ้าหน้าคนตำขาวแล้วมันสิแซ่บ
ขาดกระเทียม
สามสิบสามพอ
เออ
แสงบ้านศรีวิไลหนึ่งร้อยบาทสามสิบสี่เมนุ่ม
ตำมะฮุ่งทรงเครื่องใส่ปลาแดกปรุงมันตัดกระเทียมใส่หลายๆรสกระเทียม
ศรีวิไลหนึ่งร้อยบาทสามสิบห้าเมเตี้ยศรีวิไล
กระเทียมใส่อยู่แต่มันน้อยเนาะ
เออหกสิบบาท
รสชาติมันจังเข้มข้น
เออสามสิบหกเมโปหน้าบอสองหมื่นกีบสามสิบเจ็ดเมวันศรีสว่างสองหมื่นกีบสามสิบ สามสิบแปดนางโกดมุสว่างสองหมื่นกีบเออสามสิบเก้านางนาดเมบัวคำห้าหมื่นกีบสี่สิบเมบัวศรีสว่างสองหมื่นกีบสี่สิบเอ็ดเมไลนามงสองหมื่นกีบ
มีผู้สาวอยู่บ่อยู่นี่นะ ผู้สาวมีอยู่บ่
เออสี่สิบสองเมแอนมุสว่างหนึ่งร้อยบาท
ถามหาผู้สาวได้พอเฮาก็บ่แม่นผู้บ่าวเด้เฮาก็เลยถามเฮาซะเบิ่งเด้อเด้อสิเอาหมดออกให้
สี่สิบ สามเมใบ เออใบบัวคำหนึ่งแสนกีบเออสี่สิบสี่เมพิมพ์มุสว่างสามสิบพันกีบสี่สิบห้าทางกาคุ้มหนองสโนห้า
มันสิเข้าหู เออยังแหน่ของกินเฮาน่ะ
สิบบาทนอเออสี่สิบหกพอมีนาบอสองหมื่นกีบสี่สิบเจ็ดเมลำไยสีสว่างสองหมื่นกีบเออสี่สิบแปดเม
ลาบหมูบ่
นัดนาโมงนอสองหมื่นกีบสี่สิบเก้านางสมแพทย์พรหมไข่นาโมง
อ้าวหม้อหนึ่งอันนี้ โอ้ตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
เออหนึ่งร้อยบาท เออห้าสิบนางดาราพรหมไข่นาโมงเออหนึ่งร้อยบาทห้าสิบเอ็ดนางติ่งวีรพรนอนาโมงสองร้อยบาท
พระเจ้ากะ บ่มีหยังคือว่าแหละเนาะเพิ่นก็ดี ของอยู่ของกินกะ
เออห้าสิบสองนอเอ้ย
มีคนช่วยเหลือเพิ่นเข้ามาหั่นล่ะ
ทุนมา นอลูกพอต้นนาบอหนึ่งร้อยบาทพร้อมด้วยเงินช่วยเหลือเออห้า เออพันบาทนอห้าสิบสามนางวอนศรีสว่างห้าสิบพันกีบห้าสิบสี่แม่นอไผ่นอนาพไผ่เออสองหมื่นกีบห้าสิบห้าแม่ พูดนอศรีวิไลหนึ่งร้อยบาทห้าสิบหกแม่สมใจนอนาวาหนึ่งร้อยบาทห้าสิบเจ็ดบ่าวยาวเออกาโพสีสองหมื่นกีบห้าสิบแปดแม่นวลศรีวิไลหนึ่งร้อยบาทห้าสิบเก้าพอบุญสวนทองสวัสดิ์นอนองสนุสองหมื่นกีบหกสิบนอนางทิพย์มุสว่างสองหมื่นกีบหกสิบเอ็ดพอหลายเออไม่บัวคำสองหมื่นกีบหกสิบสอง เออถือว่าเท่าหกนอเอออยู่ทางลูกของพระองค์
ทีมงานตำรวจ ทีมงานตำรวจยิ่ง
หนึ่งร้อยบาทหกสิบสามแม่ไม้ศรีวิไลสองหมื่นกีบหกสิบสี่แม่ทองหน้าการหนึ่งร้อยบาทหกสิบห้าแม่คูณมุสว่างหนึ่งร้อยบาท
เฮ้ยยังไง เออเขาเจ้าย่อเข่าอะไรสบ บอยเกาเหลา เขาเจ้าย่อเข่าอะไรติเฮ้ย
เออหกสิบหกแม่ดอกแก้วนอดงบะมี่สามพันกีบหกสิบเจ็ดแม่เท่าคุ้มดงบดงบะมี่นอสองหมื่นกีบหกสิบแปดนอแม่อนุสรณ์นอถือว่าเออนางอนุสรณ์บ้านน้ำพูนอหนึ่งแสนกีบหนึ่งแสนกีบนอเอออันนี้ถือว่าได้น้ำที่ว่าได้
เดี๋ยวเขาก็สิย่อเข้าซอย
เออเป็นเจ้าภาพเจ้าสถานหรือว่าเห็นปุ๊บมัน
พระเจ้าอะไรเนาะย่อเข้าซอยเพิ่น
ในงานชาปนกิจศพขอ แม่ล้วนของเฮาก็ถือว่ามีทั้งลูกศิษย์ลูกหาและกับบรรดาญาติพี่น้องเนาะเอออาถือว่าโอกาสต่อไปก็ถือว่ามอบไปทางขอข้าเมาเข้าสู่การถวายทานต่อไปเจ้าเอานิมนต์
แต่ว่ารอให้ทางครูบาเพิ่นสันก่อนอยู่ทางเทิงพุ่นเนาะ ไป
จัน คือจัน
เออ ไปได้นี่มันยกไปรู้นั่นนี่ล่มมากเลยนี่
โยกเยกโยกเยกอยู่นะ จับไว้เดี๋ยวนะพี่น้องเอ้ย
ลมเสียเอาเต้นไปแหละพี่น้อง อ้าว
สบายดีพี่น้อง
เคยแหละผู้ไทย
ฮะบ่ได้ทิม
พลาดได้ไงเคยแหละผู้ไทย
มาแต่เช้า
สิบโมงครึ่ง เฮ้ยมาฮอดนี่ประมาณเก้าโมงครึ่งเก้าโมง
เดี๋ยวมาแต่เช้า
เพราะว่า มากับอัน สาวอาจารย์เพิ่นเด้
ฮะ
มากับพวกสาวอาจารย์เพิ่นเนี่ยพ่อเนี่ยแม่นะ รถแก่ศพนั่นละวะอันนี้นะ
อ่า
คือมาไวแท้
อ่า สิลงไว้ว่าจะ คือใช่เลยคือว่าเห็นมาซินแบบแบบ ฮะ
เห็นแวบๆคือกัน อยู่ในหูบอก ทีมงานนั่นลงศพอันนี้ อ้าววันใหญ่เนี่ยสบายดีอีกแล้ว
ซอยลูกเพิ่น
มาประจำอยู่เลยเนาะ
โดย
เออ
ประจำและนะคำนะครับ
อ๋อ
ยากลูก
มันไม่ได้นอนอยู่พี่บ่
ยากลูกน้อย
ยากคือกันอีก
ยากลูกน้อย
เพราะลูกไผลูกเจ้านะ
โดย
มีลูกน้อยอยู่
น้อยนี่แล้วยังมีผู้หนึ่ง
โอ้จักปีเลย
สิบเอ็ด
เออ ก็ได้ว่ายังน้อยอีหลี ก็ได้ว่ายังน้อยแบบ สองปีสามปีนี่สิบเอ็ดปีเลย
ปีไปแล้วเรื่องไฟคันจะไปกับป้าลูกแล้วนอนก็จอดอยู่ผู้เดียวมัน
เออ
เป็นตาไปแล้ว
แม่นแล้ว
มี
ข้างนอกก็จะเป็นวง วงมาไฮโล เนาะ ย่อเรียบร้อย ทั่วถึงเรียบร้อย ว้าวแน่ ตามบ่ ยัง พวกน่ะได้แล้วบอกให้เบิ่งดูทางน่ะ
ในในเฮือนอยู่เด้
ได้แล้วอยู่พูนอก
ตั้มหงนะ
นี่ยังไงหน้าตากากับวิ่งบอกวิ่งตัว อืม เขาซื้อโม่ร้อยปลายโลเขาว่า ผู้เฮาผู้ไม่บอกเงินตัว
ลด ลดออกมาทางนี้เนาะเพราะว่า อันนี้คือพวกกัน เสียงโชคเสียงดวงเขาพี่น้องเลย เนาะ ที่อยู่มุมนี้ <coughs> ก็ได้หยกมากินเองเลยเนาะ
ยกมากินพร้อมพี่น้องเอ้ย
เออ ก็เอาไปสั่งเพราะว่าหยกมาบ่กินเด้
อืมยกมากินพร้อม ยกมากิน
ไอ้บ่ได้กินบ่ได้อิ่ม
<coughs> ไข่แน่แต่ว่า ของของกินในงานก็บ่ได้มีหยังดอกพี่น้องก็มีแต่หมูเนาะเพราะว่า หมูก็ไข่แต่ว่าแม่ใหญ่ อ่าเพิ่นมีผู้ช่วยเหลือเข้ามาเนาะทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนั่นแหละ ช่วยเหลือเข้ามาก็หลายช่องอยู่เนาะช่อง สาวซุยเนี่ยช่องบ่าวฝั่งลาวหลายๆช่องหั่นแหละเนาะ เพราะว่าตามที่เราเห็นก็ดี ไปที่ไปกินที่เฮาก็ได้กินแล้ว
พี่น้อง เอายัง
ยังบ่อยากบ่เดี๋ยวนี้
ขับอยู่
ยังขับ ว่าแม่นแล้วผูกขับ
กลัวอะไร
เออเรือนครัวขับ
กินการพักการวันหลุดแล้ว
เนาะอืม
ต้องซอยไปแหละ
โอเคโอเค
เขาบอกเขาบอกมันการ ล้างแล้วมือลูก หม้อลูกมันล้างมือ
เริ่มมันอันนั้นแล้วได้พี่น้องเอ้ยเริ่มเศร้าสละมุน บางทียังสละมุน
เศร้าโซนละมุนแล้วเพราะว่าอยู่ท้องนั่นแหละอืม
เออมาเออ เพื่อเอื้อยก็มาพี่น้องเอ้ย
อืม
มาแล้วต้องได้รูปได้จักบาทเอ้ย <laughs>
<laughs>
ตะกี้สละมุนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอัน ปรับเนื้อเข้าเนาะคนก็มา
นะนี่นะ
ฮะ
เออ
งามปานนี้ตินะ
อืม
มันพิงหัวอยู่พี่น้อง
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะจบคลิปไปซ้ำเลยเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อไปละสำบายดีสำบายดี